สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฉันครู Sopit จะมาสาธิตในเรื่องของการดองผักอีกชนิดหนึ่ง หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ ผักที่นำมาดองในวันนี้ก็คือคะน้าค่ะ นะคะนำคะน้ามาดอง เราจะใช้น้ำดองเหมือนกับที่เป็นน้ำดองมาตรฐานที่เราเคยทำนะคะ วันนี้ตวงแก้วมาให้เลยนะคะ จะได้เห็นภาพ ใช้น้ำตาลทรายแดง1แก้ว น้ำส้มสายชู1แก้ว น้ำเปล่า1แก้ว พร้อมเกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้น้ำดองนะคะ ใส่มากน้อยเราเอาแค่ท่วมผักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลาะผักดูว่าวิธีการของการจัดผักทำอย่างไรนะคะ เพื่อนคะผักนี้เราไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาปอกผักนะคะ การที่ต้นคะน้าเนี่ยเพื่อนปกติแล้วก็ทานดิบได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะนำไปทานกับหมูมะนาวนะคะ จะอร่อยมาก ทานกับส้มตำก็อร่อยนะเพื่อนนะคะ แต่อันนี้เราจะมาทำดอง เราจะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ แล้วก็จะไปเรียงใส่โหล เพื่อนคะ เราได้นำเอาขวดโหลไปลวกน้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาจัดผักลงขวดนะคะ วิธีการจัดผักนะคะ เราจะนอนขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียงลงไปเลยค่ะนะคะเพื่อนคะ ในเมื่อเราเรียงผักลงในขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงาม ทีนี้น้ำดองเราได้ไปต้มมาแล้วนะคะ แล้วก็ความเย็นได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ สัมผัสได้นะคะ ร้อนระดับที่สัมผัสได้เราก็จะมาใส่นะคะ เราจะไม่น้ำส้มจะไม่น้ำดองที่เย็นเลยนะคะ เพราะว่าเราถือว่ามาฆ่าเชื้อของผักด้วยนะคะเติมเรื่อยๆจนเต็มนะเพื่อนค่ะคะน้าดองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วกรรมวิธีของการดองนะคะ เพื่อนๆรออีก3วันก็ทานอร่อยแล้วค่ะนะคะ คือเราจะเอาไว้ข้างนอก1คืนนะเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นเราเข้าตู้เย็นครบ3คืนแล้วเอามาทานนะคะ จะอร่อยมากไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยค่ะ นะคะ ทานกับอาหารประเภทเลี่ยนๆ ปิ้งย่าง แกงเผ็ด เป็ดย่างได้หมดเลยนะคะ ทุกอย่าง เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับเมนูของดองดองของเราอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ